ทีนี้ <coughs> ดูเนื้อหาไปแล้ว มาดูข้อ 1 เลยนะครับ แนวข้อสอบข้อที่ 1 โจทย์บอกว่าให้ A มีสมาชิกตามนี้นะครับ PA เป็น power set ของ A ข้อใดถูกนะฮะ ที่โจทย์บอกว่า PA เป็น power set ของ A ไม่มีอะไรนะ เขากลัวเราสับสนกับความน่าจะเป็นก็เลยกำหนดให้ก่อน ก่อนอื่นน้องๆลองนับสมาชิกของ A สิครับ A มีสมาชิกกี่ตัวครับ วิธีการนับให้นับตามลูกน้ำตัวหลักๆ ลูกน้ำนอกปีกกาเห็นไหม ฉะนั้นเราจะถือว่า A มีสมาชิก 1 2 3 ครับ อันนี้นับสมาชิกเพียงตัวเดียว สมมุตินี่เป็นตำแหน่ง 1 นะ ตำแหน่ง 2 ตำแหน่ง 3 โอเคนะครับ ข้อที่ 1 เขาถามว่าจำนวนสมาชิกของ power set A เท่ากับ 16 ใช่หรือไม่ จำนวนสมาชิกของ power set หายังไงน้องๆจำได้ไหม จำนวนสมาชิก power set ก็คือจำนวน subset จำนวน subset คือ 2 กำลัง n ครับ ท่านี้ครูบอกว่า A เนี่ยมีสมาชิก 3 ตัว ก็ต้องเป็น 2 กำลัง 3 ซึ่งมีแค่ 8 ตัว power มีสมาชิก 8 ตัวครับ ข้อ 1 บอกว่า 16 ข้อ 1 ผิด จำไว้นะ จำนวนสมาชิกใน power set มันก็คือจำนวน subset นั่นแหละนะฮะ อันเดียวกัน อ่ะ ข้อ 2 เอา power set ลบกับอันนี้มีสมาชิก 7 ตัวใช่หรือไม่ ช้าๆนะ เราอาจจะใช้วิธีการคาดเดาว่า power set จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง นะฮะ แล้วก็เอาไปลบออกจากเซตนี้ และดูว่าเหลือกี่ตัวด้วยการคาดเดา แปลว่าอาจจะไม่ต้องเขียนทั้งหมด นะฮะ เอาเซตลบกับเซตแปลว่าต้องการสมาชิกที่อยู่ในกลุ่มหน้าแต่ไม่อยู่ในกลุ่มหลัง แต่ข้อนี้ครูถือว่าเป็นการทบทวนไปด้วยเลยแล้วกันนะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะมาลองฝึกเขียน power set กัน power set ในข้อนี้มีสมาชิกทั้งหมด 8 ตัวเราหาไว้แล้วนะครับอ่ะวิธีการเขียนทำยังไง power set นะครับนั่นก็คือการเขียน subset ก่อน เพราะฉะนั้นน้องๆไปเอาสมาชิกใน A มาเขียน subset ครับ สมาชิกมี 3 ตัว เริ่มเลยนะ ตัวที่ 1 นะครับเอาแบบสมาชิกเดียว น้องก็ไปหยิบสมาชิกมา 1 ตัว แล้วน้องก็ใส่ปีกกา นะครับ ตรงนี้ก็คือ subset ตัวที่ 1 เห็นไหม หยิบสมาชิกตัวที่ 2 นะฮะ อันนี้สมาชิกตัวที่ 2 แล้วน้องก็ใส่ปีกกา อันนี้ก็ตัวที่ 2ทันนะ หยิบสมาชิกตัวที่ 3 ซึ่งมาเป็นคู่ นี่นะ ทั้งหมดปีกกาเนี่ยเป็นสมาชิกเห็นไหมฮะปีกกามีอยู่ด้วยข้างในเราเอามาใส่ปีกกาใหม่ครับกลายเป็นสับเซตตัวที่3โอเคนะ อ่ะต่อมาครับลองหยิบสมาชิกแบบ2ตัวดูบ้างแบบเป็นคู่ๆเอา1กับ2มา นี่1กับ2นะครับหยิบมาปั๊บใส่ปีกกาครอบลงไป เอา1กับ3มา1กับ3ค่อยๆเขียนนะฮะใจเย็นนะถ้ารีบแล้วจะผิดง่ายมากเลย นะฮะขนาดช้ายังผิดได้เลยใส่ปีกกาลงไป นี่1กับ3นะ ต่อมาก็คือ2กับ3ตัวที่2มีปีกกาอยู่แล้ว ตัวที่3ก็มี ครูเขียนให้ช้าๆนะครับน้องๆคนไหนอยากเขียนเร็วก็ไปเขียนเอา โอเคนะ อันนี้เป็นสมาชิกแบบ1ตัวอันนี้สมาชิกแบบ2ตัว ถัดมาก็เป็นสมาชิกแบบ1 2 3ครับยกมาเลย แล้วก็ใส่ปีกกาครับ กลายเป็นสับเซตอีกตัวหนึ่ง สมาชิกตัวสุดท้ายนะครับตัวสุดท้ายก็คือเซตว่างเพราะเซตว่างเป็นสับเซตของทุกเซต โอเคนะฮะได้ประมาณนี้เอาละ นี่คือสับเซตของ A เห็นไหมมันจะมี8ตัว นะครับ8ตัวถ้าครูใส่ปีกกาใหญ่ครอบลงไป ใส่ปีกกาใหญ่ครอบลงไปทั้งหมดนี้เราจะเรียกว่า power set นะฮะที่เราเรียกว่า power set คือเซตของ subset เนี่ยครับ เอาละนะมาดูช้อยที่2กันเขาบอกว่า power set ของ A นะครับเอาไปลบนะฮะเอาไปลบด้วยเซตนี้แสดงว่าต้องไม่มี2ตัวนี้ ทันไหมฮะ ก็ power set A มีตัวแรกอยู่ไหม ตัวแรกอยู่นี่ไงครับหักออกไป1เห็นไหมฮะหักออกไป1แล้วนะ ตัวที่2มีปรากฏไหม นี่ตัวที่2อยู่ตรงนี้ก็หักออกไป2ทันนะครับอ่ะครูหักออกเลยนะ ตัวนี้ออกไป1ตัวนี้ออกไป2นะครับตอนนี้มันก็เลยเหลือสมาชิกอยู่ในนี้เพียงแค่เท่าไหร่6ตัวเห็นไหมพอลบกันแล้วจะเหลือสมาชิก6ตัวฉะนั้นช้อยที่2ผิดนะครับ เขาบอกมา7ทันนะ อ่ะต่อมาช้อยที่3กับช้อยที่4นะครับถามในทำนองเดียวกันว่าเป็นสับเซตหรือไม่ น้องๆดูนะครับการเป็นสับเซตแปลว่าอะไร ตีความให้ลึกลงไปถ้าครูบอกว่า ถ้าครูจะบอกว่าเซตทางซ้ายเป็นสับเซตทางขวาไหมสมาชิกครูยกตัวอย่างนะ สมาชิกของทางซ้ายทั้งหมดอ่ะมันต้องปรากฏอยู่ในฝั่งขวาด้วยถ้าอย่างนี้อยู่ถ้าอย่างนี้อยู่อย่างนี้เป็น สับเซตเข้าใจไหม ก็คือแทนที่น้องไปตีความเรื่องสับเซตน้องไปตีความเรื่องสมาชิกดีกว่า ดูสิว่าสมาชิกทางซ้ายทุกตัวอยู่ในฝั่งขวาไหม สมาชิกทางซ้ายทุกตัวอยู่ในฝั่งขวาไหมทุกตัวด้วยนะครับบางตัวก็ไม่ได้ ทันไหมครับ ต้องทุกตัวนะถ้าอยู่ถือว่าเป็นสับเซตถ้าอยู่ครบ นะครับอ่ะน้องมาดูครับ ในข้อที่3เซตแรกมีสมาชิกอยู่2ตัว นะฮะ ดูสิ ว่าถ้าเอาสมาชิกตัวนี้ไปเช็คจะอยู่ในฝั่งนี้ไหม ฝั่งขวามันก็คือข้อที่2มันก็คืออันนี้ใช่ไหมที่ครูทำเอาไว้แล้ว เข้าใจนะ โอเคพอเราลบกันเสร็จปั๊บตัวนี้หายไปใช่ไหมครับแสดงว่าข้อ3จะไม่มีตัวนี้อยู่ในฝั่งขวาเห็นไหม นะฮะไม่มีตัวนี้ปรากฏแน่นอนเพราะมันลบกันไปแล้ว ดังนั้นข้อ3เนี่ยไม่เป็นสับเซตครับ ดูแค่ตัวเดียวก็พอแล้วนะฮะตัวหลังไม่ต้องไปดูซึ่งดูมันก็ ไม่มี เข้าใจไหมลองมองหาดูมันก็ไม่มีในนี้ นะครับถ้าเป็นสับเซตต้องเป็นทั้งชุดไม่ใช่เป็นแค่บางส่วนจำไว้นะ choice ที่4 choice ที่4ต้องถูกแล้วใช่ไหมเพราะเหลือ choice เดียวเรามาเช็คคำตอบกัน นะครับ ถามว่าทั้งหมดนี้อยู่ใน PA ไหมน้องระวังนะ PA เขาไม่ได้ลบแล้วนะ PA ไม่ได้ลบอะไรทั้งสิ้นแสดงว่า PA เอาหมดนี่นะไอตัวกากบาทนี้ก็ยังอยู่นะฮะ ถอนกากบาทออกนะ2อันนี้ยังอยู่นะ เริ่มนับเลยนะครับตัวนี้ปรากฏอยู่ตรงนี้ไหม อยู่เห็นไหมฮะ ตัวที่2อยู่ในนี้ไหมอยู่เห็นไหม เห็นไหมครับตัวที่3อยู่ไหมอยู่นี่ไงครับ ฉะนั้นทั้ง3ตัวเนี่ยอยู่ใน PA หมดเลย ก็เลยเป็นสับเซตซึ่งถูกต้องแล้ว ตอบช้อยที่4ครับ เข้าใจไหมครับ การตรวจสอบสับเซตคือสมาชิกทั้งหมดต้องเข้าไปอยู่ในอีกฝั่งหนึ่งนะฮะฝั่งซ้ายต้องเล็กกว่าฝั่งขวา หรือไม่ก็เท่ากัน น้องเข้าใจไหม ข้อนี้ถ้าน้องๆไม่เขียน subset ไม่เขียน power set ออกมาก็ได้ แต่ครูบอกเลยนะ การที่เราไม่เขียนออกมามันทำให้สิ่งที่นึกอ่ะมันไม่อยู่นิ่ง พอมันไม่อยู่นิ่งมันจะวิ่งไปวิ่งมาแล้วน้องๆก็จะมึนขณะที่นึกทุกครั้งก็จะงง นะครับ เพราะฉะนั้นการเขียน subset ออกมาแค่ 8 ตัวในข้อสอบ PAT ถือว่าน้อย เขียนได้ เขียนออกมาเลยจะช่วยได้เยอะโอเคไหมครับ ฝึกเขียนนะครับ ก็ผ่านไป 1 ข้อนะครับ ในเรื่องของ subset power set จดให้ครบนะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูข้อที่ 2 กัน ผ่านนะ